เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ยโย hello guys what's up dude สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้นะครับผมก็จะมาตีบวกธนู อันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับมาอีกก็เป็นธนูของบอสแฮนค็อกนั่นเองเนาะเปิดตัวแบบรวดเร็วนะครับ <laughs> แล้วก็แบบไปกันแบบรวดเร็วด้วยเหมือนกันไม่พูดเยอะนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปรีวิว damage นะครับเพื่อดูว่า damage ก่อนและหลังตีบวกเนี่ยมันมากน้อยหรือต่างกันมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะพาทุกคนนะครับไปดูวัตถุดิบในการตีบวกธนูนี้ด้วยว่ามันหาได้จากไหนบ้างนะครับ ทุกคนครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าครับ วัตถุดิบในการใช้เพื่อตีธนูนี้นะครับ ก็ใช้ก้อน meteor ของใครวะฟูจิโทระครับ1อัน แล้วก็เขี้ยวแวมไพร์10 อันนะครับ แล้วก็เศษเหล็กอีก10 อัน บวก damage 10%นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะตีบวกนะทุกคนเราก็มา test damage กันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับ โอเค ตีธรรมดาเท่าไหร่ ตีธรรมดา 2,300 ครับ ก็คือผมจะทดลองด้วย damage ที่เป็นมาร์ทพื้นฐานเลยนะครับ พื้นฐานแบบพื้นฐานมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าธนูนี้เนี่ยกว่าจะใช้ skill ได้เนี่ยก็ต้องใช้มาร์ท250 นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันก็ 254 damage ที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็จะเป็น damage แบบพื้นฐานเลยของธนูอันนี้นั่นเองนะครับ ก็คือถ้ามาเยอะกว่านี้เนี่ยแรงกว่านี้แน่นอนนะครับ ทุกคนครับ ไอ้ที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นแค่พื้นฐานเท่านั้นเนาะของธนูอันนี้ที่สามารถทำได้ในตอนนี้นั่นเองนะครับ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะไปครับ ตีธรรมดาเท่าไหร่ดูกันอีกครั้งหนึ่ง มันตีติดพิษนะทุกคน 2,300 ครับ แล้วก็ skill 1ครับ skill 1น่าจะ 4,600 นะ แล้วก็ skill 2ครับ skill 2 2,500 ครับ จริงๆ ตีไป 2,600 เลยก็ได้ เพราะว่าสักประมาณมา260 เนี่ยก็ 2,600 แล้วนะครับ เดี๋ยวดู skill แรกใหม่ ไม่ค่อยแน่ใจ skill แรก 4,600ขอ น่าจะเคลื่อนที่ skill แรกนะครับ ถ้า damage ไม่เท่าเดิมเนี่ยก็โทษ skill แรกเลย เพราะว่ามันติดพิษไม่เท่าเดิมนะครับ ต้องโทษมันครับอย่าโทษผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็มารวม damage กัน แรงนะทุกคน 9,500 แรงนะเนี่ย เอาเรื่องนะเนี่ย 9,500 ยังไม่ได้ตีบวกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่ม damage นะครับ โดยการเปิดไฮคิแล้วก็ใส่เครื่องประดับบวก damage ปืนนะครับ อีกเท่าไหร่วะ 12% ครับ อ่ะ มาครับ ตีธรรมดาเท่าไหร่ครับ ตีธรรมดา 3,000 นะครับ โดยประมาณ โอเค 3,000 ครับ แล้วก็ แล้วก็ skill แรกนะครับ skill แรก 6,100 แรงจัดบอกเลยโคตรแรงเลยแล้วก็ skill 2ครับ นั่นแหละครับว้าว <laughs> เอาใหม่ครับทุกคน skill แรกเพื่อความชัวร์ โหตายก่อน สุดจัด skill แรกนี่สุดจัดนะครับแรงจัด จัดจ้านถึงใจ อ่ะ skill 2ครับ skill 2ประมาณ 3,400 ครับคราวนี้เดี๋ยวผมรวม damage ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า ใส่เครื่องประดับเปิดฮาคิเนี่ยรวม damage แล้วมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก่อนตีบวก มันตายก่อนนะทุกคนเมื่อกี้ก็ 11,000 แล้วอะ ขนาดตายก่อนยังปาไป 11,000 อะครับทุกคนครับลองคิดดู นี่ยังไม่ได้ตีบวกนะครับเนี่ยแล้วก็เป็นปืนที่อยู่ในระดับของ อะไรอะ ของ Legendary Legendary หรอโอเค ก็ไม่น่าแปลกที่แรง <laughs> โหย 12,000ครับทุกคนครับ 12,000 12,000นี่คือยังไม่ตีบวกนะปาไป 12,000แล้วครับคราวนี้เนี่ยมาดูกันครับว่าตีบวกเนี่ยจะรันไปถึง 14,000 หรือเปล่าเนาะ มาครับตีเลยครับครับแล้วบวก damage 10% นะครับของก็ตามนี้เลยนะทุกคนครับไปเลย เรียบร้อยครับมาครับ มา test damage แบบเบื้องต้นกันก่อนดีกว่าว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ เอาเครื่องประดับออกก่อน โอเคปิดฮาคิเรียบร้อย skill แรกไม่ใช่สิยิงธรรมดาครับยิงธรรมดา 2,500 skill แรก 5,100 skill 2 2,800ครับมาเรามารวม damage กันครับ แต่เดี๋ยวรอ skill cooldown นิดนึงนะทุกคน cooldown นานจัดโอเคครับทุกคนครับมาพร้อม ไม่เปิดฮาคิไม่ใส่เครื่องประดับ damage ปาไป 10,000 นะครับทุกคนครับ 10,000 แรงจัดจัด แรงจริงแรงจริง โอเค เดี๋ยวลองอีกรอบครับ 10,000 ครับคน <laughs> เอาเรื่อง มารอบนี้นะครับก็ได้เวลาเปิดฮาคิครับใส่เครื่องประดับบวก damage ปืนอีก 12% นะครับ ตีไปเลยครับตีธรรมดาเท่าไหร่ ตีธรรมดา 3,300 ครับ 3,300 เนาะเมื่อกี้มันตายก่อนนะครับแล้วก็ skill แรกครับ โห skill แรกเกือบ 7,000 ครับทุกคน นี่แค่มา200 กว่าๆนะเนี่ย ถ้ามา600 มันจะตีขนาดไหนวะนะ <laughs> โอ้โห มา600 จะแรงขนาดไหนครับ ต่อไปครับ skill 2 skill 2 3,700 นะครับ แต่ผมว้าวกับ skill แรกมาก skill แรกนี่แรงจริงนะทุกคน ดูดิ 6,700 อ่ะ 6,700 คิดดู 6,700 มาแค่นี้ ถ้ามา600เนี่ย ไม่ปาไป 7,000 กว่าเลยหรอ อาจจะเวอร์ไปนะครับ ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า โอเคมามารวม damage กันครับทุกคนครับ จะได้หายข้องใจว่ามันแรงจริงหรือเปล่าไอ้หนูอะไรอย่างงี้ ปั๊บ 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 เข้าไป 13,000 14,000 ทุกคน 14,000 ครับมาแค่นี้ จริงๆมัน 13,900 ใช่ไหม ถ้าทุกคนไปฟาร์มอีกสักนิดนึงเนี่ย เอาให้สักประมาณไม่ต้องถึง 300 อ่ะ ผมว่ายังไงก็แตะ 14,000 แล้วถ้าทุกคนคิดดูว่าถ้าฟาร์มถึง 600 อ่ะ ถ้าฟาร์มถึง 600 damage มันจะแตะเท่าไหร่ ทุกคนลองนึกภาพดูครับ เพราะว่าอันเนี้ยไม่ถึง 300 อ่ะ มันยังแตะไปประมาณเมื่อกี้เท่าไหร่นะ เกือบ 14,000 ใช่ไหม แต่ถ้าสมมุติว่า 300 บวกหรือ 600 อ่ะ ไม่มี 15,000 เลยหรอ ไม่รู้ผมจะเวอร์หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่ามันมีสิทธิ์แตะ 15,000 อยู่นะทุกคน เนี่ยดูดิ 13,900 อะครับ มาแค่นี้ เนี่ยถ้ามาสักประมาณ 300 เนี่ย ไม่ต้อง 300 หรอก สักประมาณ 207 207 208 เนี่ย เผลอๆ one shot แล้วนะครับ เนี่ยครับทุกคนดู แรงแรงจะจัดจริง ไปหามาใช้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยก็แล้วกันเนาะ โอเค สำหรับในการรีวิว damage เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยแรงจัดครับปืนอันนี้ บางทีผมอาจจะเรียกหลุดเรียกดาบบ้างนะ ไม่รู้ว่ามีบ้างหรือเปล่านะครับ จำไม่ได้ละ โอเคสำหรับวัตถุดิบนะครับ ก็อันนี้ วัตถุดิบอันแรกเลยนะครับ ก็คือก้อน meteor นะครับ ก้อน meteor อันนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากโลกที่2นะครับ โดยการตีบอสฟูจิโทระที่อยู่หลังเกาะกรีนโซนนั่นเองนะทุกคน ก็เข้าใจตรงกันเนาะ มันจะมีบอสฟูจิโทระในเกมเนี่ยตัวเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็ drop 100% ด้วยนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเขี้ยวแวมไพร์ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะเป็นเขี้ยวแวมไพร์นะครับ ก็คือเขี้ยวแวมไพร์อันนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากโลกที่2เหมือนกันครับ โดยการไปตีถ้ำแวมไพร์ แล้วก็อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นเศษเหล็กหรือเปล่าวะ ใช่ครับ เศษเหล็ก ผมว่าผมไม่ผิดแหละ เศษเหล็กนะครับ ก็คือสามารถหาได้จากโลกหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นโลกหนึ่งเนี่ยสามารถหาได้จากเกาะบากี้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นโลกที่2นะครับ จะอยู่บริเวณหน้าโคลอสเซียมครับ แล้วก็ถ้าเป็นโลกที่3นะครับ จะมี2สถานที่ สำหรับสถานที่แรกนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยครับทุกคน นี่มอนบริเวณที่ยืนอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเป็นตัวข้างบนเนี่ยไม่เกี่ยวนะ ย้ำนะครับว่าข้างล่างเท่านั้น เพราะว่าถ้าฟาร์มข้างบนเนี่ยช้าแน่นอนครับ เพราะว่ามันจะ drop เป็น gunpowder ซึ่งตอนนี้เอาไปทำอะไรได้ยังไม่รู้นะครับ ก็แนะนำให้ตีแต่ตัวข้างล่างอย่างเดียว จะได้ไม่ช้า แล้วก็จะมีหนึ่งสถานที่ครับ ก็คือมันจะอยู่บริเวณของเกาะเต่านั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนผลปีศาจสักครู่ก็แล้วกันนะครับ ถ้ามีเสียงใบเลื่อยหรืออะไรเนี่ยต้องขออภัยจริงๆนะทุกคน เพราะว่ามันอุบัติเหตุจริงๆนะครับ นี่ให้เราเนี่ยวาร์ปไปตรงที่หมู่บ้านผลไม้ครับในมันจะมีลักษณะแบบนี้เลยที่มีบ้านแบบนี้อยู่ ถ้าเราเปิดไฮคิดูนะครับ เราจะเจอมอนที่มีชื่อว่า Jungle Pirate ครับ ก็คือไอมอนพวกนี้เนี่ย drop ทุกตัวเลย เราสามารถตีได้ทุกตัวเลยครับ แต่ผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งคือไอมอนพวกนี้เนี่ยมันจะ drop หนังกับเศษเหล็กจากตัวเดียวกันเลยครับทุกคน เราเนี่ยจะต้องดูดีๆนะครับว่ามันเป็นหนังหรือเป็นเศษเหล็กกันแน่เนาะ บางคนเนี่ยฟาร์มไปเยอะแล้ว เฮ้ยพี่ครับมันก็ขึ้นไปเยอะนะ แต่ทำไมแบบของไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างนี้ ก็คือมันคนละอันกันนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับในการตีบวกธนูพิษเนี่ยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้เลยเนาะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย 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 ไปแล้วครับ
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。